ได้มาแล้วค่ะทุกคนแป้งโมจิหญิงได้มาทั้งของแม่มุ้ยกินแซบนะคะแล้วของคุณเนยลี่ช็อปนะคะเหตุใดทำไมต้องเอามาถึงสองร้านเลยนะคะก็คือว่า สั่งกลัวว่า จะไม่ทันการก็เลยอันไหนถึงก่อนก็จะรีวิววันนั้นแต่มาถึงพร้อมกันก็รีวิวไปเลยพร้อมกันมาแม่มุ้ยกินแซบเขาจะให้อันนี้มาด้วยนะคะแป้ง แป้งนวลแป้งนวลแป้งนวลแล้วก็ถุงมือทำเองกินเองล้างมือแล้วนะคะพี่ๆขาเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถุงมือก็ได้ถูกไหม อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวแม่มุ้ยอยู่จานนี้ แม่มุ้ยอยู่จานนี้ส่วนของร้านคุณเนยลี่ แกะก่อน ให้ถุงมือมาเหมือนกันค่ะแล้วก็ น่าจะเป็นแป้งนวลเหมือนกัน รู้สึกตื่นเต้นที่สุดแล้วพี่ๆคลิปเนี้ยมันน่าจะสนุกมากเราทำของแม่มุ้ยก่อนนะคะพี่ๆค่ะ วุบ วับ <laughs> น่าจะสนุกอะพี่ๆค่ะ โอ้ยนุ่มนิ่มมากเลย มันไม่ติดมือเลยค่ะหญิงใส่แป้งนวลเยอะไปหรือเปล่า หอมมากของแม่มุ้ยหอมมากพี่ๆแล้วดูเขาสิ ว้าว ว้าวเราไม่ทำชิ้นเล็กๆนะคะเราทำใหญ่ๆไปเลย อันนี้มันใหญ่หรือยังนะ ที่สำคัญเลยคือแป้งนวลนะคะ มันจะไม่ติดมือพี่ๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ติดมือเลยค่ะ กินเองก็ใส่แบบ จุกๆไปเลยค่ะ เรียบร้อยนี่ นี่ นี่ โอ๊ย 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 อืม เป็นอย่างนี้ กินเลยแล้วกัน โอ๊ยมันนี่โอ๊ยติดมือ อืม พี่พี่เขา <laughs> พี่พี่ช่วยด้วย คือพอหญิงแบบ มือเราอะ ไม่มีแป้งนวลอยู่อะ มันก็กลายเป็นว่าติดมือไปเลยค่ะ ต้องมีแป้งนวลอะพี่ๆอืม <laughs> อืม อืม แต่ต้องทาแป้งนวลแบบบ่อยๆอ่ะ เขาทำยังไงอ่ะ คือหญิงจะบอกอย่างนี้แป้งแม่มุ้ยเนี่ยเขามีความหอมอร่อยค่ะแต่ว่าเราต้องคอยทาแป้งนวลที่มือตลอดเวลาเหมือนแป้งมันน้อยเกินที่มือเมื่อกี้ พอเราห่อมันก็เลยติดมือมาเจ้านี้กันบ้าง จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอันนี้หญิงขอใส่ถุงมือนะคะพี่ๆเทแป้งลงที่จานก่อนนะคะ ยก อืมหอมนมมาก เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะยืดดูนะคะ อันนี้แป้งร้านคุณเนยลี่ เนยลี่ช็อป อุ๊ยอันนี้จะมีความหนึบมาก นี่ หอมค่ะหอมเหมือนกัน หอมค่ะอันนี้จะมีความหอมนม อันนี้ขอไม่ใหญ่เท่าเมื่อกี้นะคะ นี่เลย เรียบร้อย ตานางนี้ก่อน ไปข้างล่าง อ่า องุ่น กินเรารู้สึกสดชื่นมาก ได้แล้วค่ะพี่ๆค่ะ มาเรามาลองชิมหญิงว่าใส่ถุงมือน่าจะดีกว่าเพราะว่า ทำกับมือเหมือนเหมือนอารมณ์แบบเหงื่อมันออกอะ มา ชิมกัน อืม อืม ความอร่อยไม่ต่างกันมากค่ะ ของแม่มุ้ยมันจะมีความนุ่มยืดกว่า ของคุณเนยรี่เนี่ย แป้งเขาจะแน่นๆ อืม แต่ยืดนะ แต่แป้งเขาจะแน่นๆกว่า แป้งหอมทั้งคู่แต่คุณเนยรี่จะมีความหอมนม หอมนมชัดกว่า อืม อืม หญิงจะพาทุกคนปั้นนะคะ ปั้นสลับไปสลับมา อันนี้แม่มุ้ย อันนี้คุณเนลี่ แป้งของคุณเนลี่อ่ะเขาจะแน่นกว่าค่ะ ของปัง เหมือนกับว่า แป้งเนยลี่อ่ะเขาจะมีความแบบ ดึงแป้งง่ายกว่า เวลาปั้น โอ้ย นี่ พี่พี่ขา เริ่มสวยละ เริ่มสวยละ เริ่มจะเป็นละ อันนี้หญิงลองทำเป็นสตรอเบอรี่ล้วนนะคะ นูเทลล่าฟ้าบ นี้ เราก็ใส่ไปเลยหนึ่งลูก พี่ๆ ก็ปั้น เรียบร้อย มาหญิงจะผ่าให้ดู นี่พี่ๆ น่ากินไหม ว้าว อืม อืม ขอตัวไปทำต่อก่อนนะคะ พี่ๆค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจกันโดยการกดไลค์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย